สาวเมืองอุดร มานอนห้องเช่าในกรุง เปิดร้านขายตำบักฮุงสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเด้อค่ะเด้อเมื่อนี้อุดรธานีเล่น100%นะคะ เพราะว่ามีโดมด้วย วันนี้บรรยากาศฝนลิ้นเศร้าไปแล้วพี่น้องค่ะต่อจากนี้มันบ่ลิ้นแล้วพี่น้องแม่นฝนสิลิ้นฟ้าสิโล่งฝนสิตกกะลินคือเกาสั้นเราบันเทิงศิลป์พบพ้อกันที่ลานทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง3 ทุ่มโดยประมาณนี้ก็มันจะทุ่มแล้วนี่ตอนนี้มันทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวน้องๆขึ้นโชว์อีกวงอีก การแสดงสองการแสดงก็จะพบเจอกับซานเล้าบันเทิงศิลป์พูนเงี้ยวๆกันเลยทีเดียวพี่น้องออกมาเด้อออกมาเด้อ มามาพี่น้อง
บรรยากาศหลังเวทีนะครับเตรียมความพร้อมเลยเด้อพระเอกล่าน้อยเป็นจังไดั
คร บ
พี่น้องโทรมาถามหลายว่าย่านสั้นเล่าบ่เล่นว่าซั่นว่า
มาเล่นนักเรียนอยู่ในโดม
ยืนยันให้เพิ่นฟังแน่
เล่นแน่นอนครับ3 ทุ่มพี่น้องเมืองอุดรออกมาม่วนนำกันนะครับ3 ทุ่ม ตรงโดยประมาณนี้ประมาณ3 ทุ่ม
พระเอกล่าน้อยกาฬสินธุ์อันนี้พระเอกโอ๊ต
นะครับ
สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องครับวันนี้งานลานทุ่งศรีเมืองนะครับอุดรธานีครับ
อภิชัยแต่งหน้าอยู่
ฝนสิเศร้าแล้วล่ะเปล่ามาก
โอ๊ตอภิชัย ทั้งนี้โอ้ผู้นี้พร้อมก็มูแล้ว นางเอกปริยรัชดานะครับผมวันนี้พระเอกนบ สันนิพนธ์นะครับวันนี้มาพบพ่อกันคือเก่าอันนี้กับพระเอกอาร์ต
สวัสดีครับ
นะครับพระเอกอาร์ตี้ นะครับสั้นเท่าประเดิมศิลป์ ออกกันคือเก่าครับพี่น้องนะครับวันนี้นะครับทีมงานพระเอกนางเอกทีมงานศิลปินแดนเซอร์นะครับพร้อมที่จะมอบความสนุกสนานให้กับแฟนๆชาวอุดรธานีในมหกรรมหมอลำเฟสติวัลนะครับโอ้นางเอกปูเป้มัลลิกากับแต่งหน้าแล้วนะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อฝ่ามาเด้อค่ะเด้อจะได้ทันกันเด้
วันนี้มีไผเน่เดี๋ยวพาพี่น้องไปโอ้อันนี้มัน พอพญาใหญ่
สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อพร้อมแล้วเด้อหมู่เจ้าอย่าย่านฝนเด้อแต่ตุกข่อยก็บ่ย่าน
เพิ่นมีโดมเต้นให้เรียบร้อยบ่ต้องย่าน
เรียบร้อยแม่นฝนตกหมู่เจ้าก็ไปอยู่ในโดมเลยเพิ่นเปิดงานแล้วคือแปด ไปเต้นอยู่ฝั่งพุ่นก็ได้ตุกข่อยสิเต้นอยู่เทิงพี่พาออกมาเด้อ
แม่ติ๋มกุสุมาแป้งกุสุมานะครับสองกุสุมามาพอกันครับพี่น้องเมื่อนี้ นะครับเจอกันอยู่ที่ลานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานี 21 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ3 ทุ่มโดยประมาณนะครับพบพ้อกันคือเก่ากับทีมงานซานระบเดิงศิลป์พี่น้องโทรเข้ามาสอบถามหลายว่ามื้อนี้แสดงปกติบอวันนี้ทำการแสดงปกตินะครับเดี๋ยวผมพาเดินออกไปดูหน้างานช่วงเย็นช่วงค่ำที่ผ่านมามีสายฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีฝนแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีฝนแล้วเด้อ มาม่วนนำกันครับพี่น้องหมอลำก็อยู่ในเต็นท์ ผู้ชมผู้มาให้กำลังใจก็อยู่ในเต็นท์มีโดมไว้บริการนะครับจัดโดยททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอุดรธานีนะครับจัดมาให้พี่ให้น้องได้ม่วนได้ซื่นเต็มที่นะครับนานๆครับได้มีโอกาสเป็นโค้งสุดท้าย
ถูกต้องครับอย่าลืมกดไลค์ที่เพจเที่ยวอีสานด้วยเพราะขณะนี้กำลังทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านทางแฟนเพจนี้อยู่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวฟาร์มข้าวซอยแหล่งเรีย
ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลปีที่ 4 ในวันที่ 4 ตุลาคม นะครับ ถือว่าเป็นคิวงานมินิคอนเสิร์ตส่งท้าย ใน ฤดูกาลนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็จะเข้าสู่การออกงานเต็มวง นะครับ เริ่มวันที่4เป็นต้นไปก็สิได้มอบความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องทางคณะเจ้าภาพเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้พี่น้องอุดรธานีเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในการว่าจ้างหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุดรธานีแฟนคลับแฟนเพลงซานเล้าเฮาออกมาเด้อนะครับหน้างานบ่ต้องย่านฝนครับมื้อนี้นะครับมีหลังคามีโดมไว้บริการพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับจัดงานยิ่งใหญ่อลังการผ่านไปแล้วกับมหกรรมเปิดอย่างเป็นทางการนะครับจัด3 วัน 3 คืนนะครับ3 วัน 3 คืนคืนแรกซานเล่าบันเทิงศิลป์แล้วก็สิมีทีมงานเสียงอีสานทีมงานอีสานนครศิลป์นะครับก็สิได้มามอบความม่วนความซื่นให้พี่น้องคือเก่าตอนนี้นะครับช่วงค่ำที่ผ่านมามีฝนตกลงมาหนักนะครับพี่น้องผู้ล่างคนกันกลับบ้านไปแล้วแต่ว่าตอนนี้มาเด้อออกมาออกมานะครับ
สวยๆนะคะ
มี
ศิลปินท้องถิ่นมีโชว์ด้วยนะว่าใครเป็น
ร้านค้าร้านขายการออกบูธกิจกรรมต่างๆนะครับหลายหน่วยงาน หลายซุ้มหลายบูธนะครับพี่น้องที่มาแล้วนี่ครับพี่น้องมีเต็นท์ไว้บริการนะครับมีเต็นท์ไว้บริการพี่น้องมาเด้อนะครับคืนนี้เจอกันอยู่ที่
เรื่องราวที่เขาถ่ายทอดก็เกี่ยวกับอุดรทั้งหมดเลย